ออกจากวัด แต่ความจริงที่เกิดขึ้นจริงซับซ้อนและน่าตกใจกว่านั้นเป็นร้อยเท่า ถ้าคุณคิดว่าคุณรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นรอดูจนจบเพราะจะทำให้คุณช็อกมากกว่าที่คิด เช้าวันนั้นอากาศยังเย็นสบาย ดวงอาทิตย์เพิ่งขึ้นจากขอบฟ้า หมอกบางๆยังคลุ้มอยู่เหนือหลังคาบ้านเรือนในหมู่บ้าน เสียงระฆังวัดดังก้องแผ่วเบา ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มตื่นขึ้นมาเตรียมตัวทำงาน แต่เช้าวันนี้จะไม่เหมือนวันอื่นๆป้าสมหวังผู้ขายขนมข้างทางเดินออกจากบ้าน เธอถือตะกร้าขนมไทยหอมหวาน เตรียมจะไปขายหน้าวัดเหมือนทุกเช้า แต่เมื่อเธอเดินถึงถนนหลัก สิ่งที่เห็นทำให้เธอหยุดนิ่ง ตะกร้าขนมหลุดจากมือ กระเด็นลงบนพื้นดิน เธอเห็นรถตำรวจสองคันจอดอยู่หน้าวัด ไฟแดงน้ำเงินยังกระพริบอยู่ เสียงวิทยุตำรวจส่งเสียงแซด ผู้คนเริ่มรวมตัวกันมองดู ใบหน้าทุกคนเต็มไปด้วยความงงงวย และความกลัว จากประตูวัดมีเสียงโต้เถียงดังออกมา เสียงหนักแน่นของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ปะปนกับเสียงสั่นเครือของพระเฒ่า ลุงสมชายชาวประมงเดินเข้ามาใกล้ เขาถือแหอยู่ในมือ เพิ่งกลับจากการออกเรือตั้งแต่เที่ยงคืน ใบหน้าเขาซีดเผือด เมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น เด็กๆที่กำลังเดินไปโรงเรียนหยุดยืนดู กระเป๋านักเรียนยังคาดบ่าไว้ แต่เท้าไม่ยอมก้าวต่อไป แม้แต่หมาจรจัดที่มักจะเห่าใส่คนแปลกหน้า ก็นอนหมอบเงียบๆใต้ต้นโพ อากาศเช้าที่เคยเย็นสบาย ตอนนี้กลับอบอ้าวและหนักอึ้ง เหงื่อเริ่มซึมออกจากหน้าผากของคนดู แม้อากาศจะไม่ร้อน แต่ความตึงเครียดทำให้ทุกคนรู้สึกร้อนรุ่ม ขณะนั้นเองประตูวัดเปิดออก เจ้าหน้าที่ตำรวจสองคนเดินออกมา พวกเขาถือแขนของใครบางคน คนที่ยืนอยู่ด้านหลังไม่เห็นหน้า แต่เห็นเพียงผ้าเหลืองสีสด ที่โบกสะบัดไปตามลม เมื่อเจ้าหน้าที่เดินผ่านมา คนในหมู่บ้านได้เห็นชัดขึ้น หัวใจของทุกคนเต้นแรง ลมหายใจติดขัด นั่นคือพระอาจารย์สุเมธ พระที่ทุกคนในหมู่บ้านเคารพนับถือ พระที่เคยให้คำแนะนำดีๆแก่ลูกหลานพวกเขา พระที่เคยช่วยเหลือคนยากจนในหมู่บ้าน แต่ตอนนี้ มือของท่านถูกใส่กุญแจมือ ผ้าเหลืองที่เคยศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้ดูเศร้าโศกและน่าสงสาร ใบหน้าของพระอาจารย์ก้มลง ไม่กล้ามองตาใครเลย เท้าเปล่าเดินเสื้อซึมบนพื้นหิน เสียงพรวดพราดของพระธุดงค์ ดังแว่วไปตามลม คนในหมู่บ้านยืนมองด้วยความตกใจ ปากค้างอ้า หูหนวก ตาพร่า ไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่เห็น แม่ค้าหยุดขาย คนงานหยุดทำงาน เด็กๆหยุดเล่น ทุกคนจ้องมองเหตุการณ์ที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น พระอาจารย์สุเมธถูกนำตัวขึ้นรถตำรวจ ประตูรถปิดลงด้วยเสียงแสง เครื่องยนต์ติดสตาร์ท ไฟแดงน้ำเงินกระพริบเร็วขึ้น รถตำรวจค่อยๆขับออกจากหมู่บ้าน ฝุ่นละอองลอยขึ้นจากท้องถนน คลุ้มไปทั่วบริเวณ ทุกคนยืนมองตามรถที่ขับหายไป จนไม่เหลือแม้แต่เงาตัว ความเงียบครอบงำทั้งหมู่บ้าน เสียงเดียวที่ดังคือเสียงใจของทุกคน ที่เต้นแรงจนแทบจะระเบิด คำถามหลายพันคำถาม วิ่งปั่นป่วนในหัวของทุกคน เกิดอะไรขึ้น ทำไมพระอาจารย์ถึงถูกจับ มีใครทำร้ายเขาหรือไม่ หรือเขาทำผิดจริง หรือนี่คือการเข้าใจผิด ความไม่แน่ใจเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วหมู่บ้าน เหมือนหมอกที่ค่อยๆคลุ้มปกคลุม ทำให้ทุกอย่างมองไม่ชัด แต่ความจริงอันโหดร้าย จะเริ่มเผยออกมาทีละน้อย และมันจะเปลี่ยนหมู่บ้านเล็กๆ นี้ ไปตลอดกาล เมื่อเจ้าหน้าที่คนสุดท้ายขึ้นรถและขับออกไป หมู่บ้านที่เคยเงียบสงบ ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยเสียงกระซิบ คนแก่เล่าให้คนหนุ่มสาวฟัง คนหนุ่มสาวโทรบอกญาติพี่น้อง ข่าวแพร่กระจายเร็วกว่าไฟไหม้ป่า แต่ยังไม่มีใครรู้ความจริง พระอาจารย์คนนั้นถูกกล่าวหาว่าอะไร และทำไมเขาถึงไม่ต่อสู้ หรือโต้แย้ง เขาเพียงแต่เดินตามตำรวจไป ด้วยศีรษะก้มต่ำ เหมือนคนที่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำ ภาพของพระในจีวรสีเหลือง พร้อมกับกุญแจมือเงินเงา จะติดตาคนในหมู่บ้าน ไปนานแสนนาน และจะเป็นจุดเริ่มต้น ของเรื่องราวที่จะคลี่คลาย ออกมาทีละน้อย จนทำให้ทุกคนตระหนัก ว่าบางครั้งคนที่เราเชื่อถือมากที่สุด อาจจะเป็นคนที่ซ่อนความลับ ที่มืดมนที่สุด และความจริงที่จะเผยออกมา จะทำลายความเชื่อของทั้งหมู่บ้าน ไปตลอดกาล ขณะที่ดวงอาทิตย์ขึ้นสูงขึ้นในท้องฟ้า เงาของต้นไผ่ข้างวัดเริ่มสั้นลง แต่เงาของความสงสัย ที่ปกคลุมใจคนในหมู่บ้าน กลับยาวขึ้นทุกที และมันจะยาวขึ้นเรื่อยไป จนกว่าความจริงจะถูกเปิดเผย แต่เมื่อความจริงออกมาแล้ว มันจะทำให้ทุกคนตกใจ มากกว่าภาพพระในกุญแจมือ เสียอีก ส่วนในขณะนี้ หมู่บ้านเล็กๆริมคลอง ที่เคยเงียบสงบ ได้กลายเป็นจุดศูนย์กลาง ของข่าวลือและความสงสัย ที่จะไม่มีวันจบสิ้น จนกว่าคำตอบสุดท้าย จะถูกเปิดเผย นักบวชในจีวรและกุญแจมือภาพที่ทำให้หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านตกใจ เช้าวันนั้นอากาศยังเย็นสบาย ดวงอาทิตย์เพิ่งขึ้นจากขอบฟ้า หมอกบางๆยังคลุ้มอยู่เหนือหลังคาบ้านเรือนในหมู่บ้าน เสียงระฆังวัดดังก้องแผ่วเบา ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มตื่นขึ้นมาเตรียมตัวทำงาน แต่เช้าวันนี้จะไม่เหมือนวันอื่นๆป้าสมหวังผู้ขายขนมข้างทางเดินออกจากบ้าน เธอถือตะกร้าขนมไทยหอมหวาน เตรียมจะไปขายหน้าวัดเหมือนทุกเช้า แต่เมื่อเธอเดินถึงถนนหลัก สิ่งที่เห็นทำให้เธอหยุดนิ่ง ตะกร้าขนมหลุดจากมือ กระเด็นลงบนพื้นดิน เธอเห็นรถตำรวจสองคันจอดอยู่หน้าวัด ไฟแดงน้ำเงินยังกระพริบอยู่ เสียงวิทยุตำรวจส่งเสียงแซด ผู้คนเริ่มรวมตัวกันมองดู ใบหน้าทุกคนเต็มไปด้วยความงงงวย และความกลัว จากประตูวัดมีเสียงโต้เถียงดังออกมา เสียงหนักแน่นของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ปะปนกับเสียงสั่นเครือของพระเฒ่า ลุงสมชายชาวประมงเดินเข้ามาใกล้ เขาถือแหอยู่ในมือ เพิ่งกลับจากการออกเรือตั้งแต่เที่ยงคืน ใบหน้าเขาซีดเผือด เมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น เด็กๆที่กำลังเดินไปโรงเรียนหยุดยืนดู กระเป๋านักเรียนยังคาดบ่าไว้ แต่เท้าไม่ยอมก้าวต่อไป แม้แต่หมาจรจัดที่มักจะเห่าใส่คนแปลกหน้า ก็นอนหมอบเงียบๆใต้ต้นโพ อากาศเช้าที่เคยเย็นสบาย ตอนนี้กลับอบอ้าวและหนักอึ้ง เหงื่อเริ่มซึมออกจากหน้าผากของคนดู แม้อากาศจะไม่ร้อน แต่ความตึงเครียดทำให้ทุกคนรู้สึกร้อนรุ่ม ขณะนั้นเองประตูวัดเปิดออก เจ้าหน้าที่ตำรวจสองคนเดินออกมา พวกเขาถือแขนของใครบางคน คนที่ยืนอยู่ด้านหลังไม่เห็นหน้า แต่เห็นเพียงผ้าเหลืองสีสด ที่โบกสะบัดไปตามลม เมื่อเจ้าหน้าที่เดินผ่านมา คนในหมู่บ้านได้เห็นชัดขึ้น หัวใจของทุกคนเต้นแรง ลมหายใจติดขัด นั่นคือพระอาจารย์สุเมธ พระที่ทุกคนในหมู่บ้านเคารพนับถือ พระที่เคยให้คำแนะนำดีๆแก่ลูกหลานพวกเขา พระที่เคยช่วยเหลือคนยากจนในหมู่บ้าน แต่ตอนนี้ มือของท่านถูกใส่กุญแจมือ ผ้าเหลืองที่เคยศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้ดูเศร้าโศกและน่าสงสาร ใบหน้าของพระอาจารย์ก้มลง ไม่กล้ามองตาใครเลย เท้าเปล่าเดินเสื้อซึมบนพื้นหิน เสียงพรวดพราดของพระธุดงค์ ดังแว่วไปตามลม คนในหมู่บ้านยืนมองด้วยความตกใจ ปากค้างอ้า หูหนวก ตาพร่า ไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่เห็น แม่ค้าหยุดขาย คนงานหยุดทำงาน เด็กๆหยุดเล่น ทุกคนจ้องมองเหตุการณ์ที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น พระอาจารย์สุเมธถูกนำตัวขึ้นรถตำรวจ ประตูรถปิดลงด้วยเสียงแสง เครื่องยนต์ติดสตาร์ท ไฟแดงน้ำเงินกระพริบเร็วขึ้น รถตำรวจค่อยๆขับออกจากหมู่บ้าน ฝุ่นละอองลอยขึ้นจากท้องถนน คลุ้มไปทั่วบริเวณ ทุกคนยืนมองตามรถที่ขับหายไป จนไม่เหลือแม้แต่เงาตัว ความเงียบครอบงำทั้งหมู่บ้าน เสียงเดียวที่ดังคือเสียงใจของทุกคน ที่เต้นแรงจนแทบจะระเบิด คำถามหลายพันคำถาม วิ่งปั่นป่วนในหัวของทุกคน เกิดอะไรขึ้น ทำไมพระอาจารย์ถึงถูกจับ มีใครทำร้ายเขาหรือไม่ หรือเขาทำผิดจริง หรือนี่คือการเข้าใจผิด ความไม่แน่ใจเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วหมู่บ้าน เหมือนหมอกที่ค่อยๆคลุ้มปกคลุม ทำให้ทุกอย่างมองไม่ชัด แต่ความจริงอันโหดร้าย จะเริ่มเผยออกมาทีละน้อย และมันจะเปลี่ยนหมู่บ้านเล็กๆ นี้ ไปตลอดกาล เมื่อเจ้าหน้าที่คนสุดท้ายขึ้นรถและขับออกไป หมู่บ้านที่เคยเงียบสงบ ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยเสียงกระซิบ คนแก่เล่าให้คนหนุ่มสาวฟัง คนหนุ่มสาวโทรบอกญาติพี่น้อง ข่าวแพร่กระจายเร็วกว่าไฟไหม้ป่า แต่ยังไม่มีใครรู้ความจริง พระอาจารย์คนนั้นถูกกล่าวหาว่าอะไร และทำไมเขาถึงไม่ต่อสู้ หรือโต้แย้ง เขาเพียงแต่เดินตามตำรวจไป ด้วยสีสก้มต่ำ เหมือนคนที่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำ ภาพของพระในจีวรสีเหลือง พร้อมกับกุญแจมือเงินเงา จะติดตาคนในหมู่บ้าน ไปนานแสนนาน และจะเป็นจุดเริ่มต้น ของเรื่องราวที่จะคลี่คลาย ออกมาทีละน้อย จนทำให้ทุกคนตระหนัก ว่าบางครั้งคนที่เราเชื่อถือมากที่สุด อาจจะเป็นคนที่ซ่อนความลับ ที่มืดมนที่สุด และความจริงที่จะเผยออกมา จะทำลายความเชื่อของทั้งหมู่บ้าน ไปตลอดกาล ขณะที่ดวงอาทิตย์ขึ้นสูงขึ้นในท้องฟ้า เงาของต้นไผ่ข้างวัดเริ่มสั้นลง แต่เงาของความสงสัย ที่ปกคลุมใจคนในหมู่บ้าน กลับยาวขึ้นทุกที และมันจะยาวขึ้นเรื่อยไป จนกว่าความจริงจะถูกเปิดเผย แต่เมื่อความจริงออกมาแล้ว มันจะทำให้ทุกคนตกใจ มากกว่าภาพพระในกุญแจมือ เสียอีก ส่วนในขณะนี้ หมู่บ้านเล็กๆริมคลอง ที่เคยเงียบสงบ ได้กลายเป็นจุดศูนย์กลาง ของข่าวลือและความสงสัย ที่จะไม่มีวันจบสิ้น จนกว่าคำตอบสุดท้าย จะถูกเปิดเผย สามวันผ่านไป หมู่บ้านยังคงจมอยู่ในความสับสน จนกระทั่งเจ้าอาวาสองค์ใหญ่จากวัดใหญ่ เดินทางมาถึงหมู่บ้าน ท่านเรียกประชุมชาวบ้านที่ศาลาวัด ใบหน้าของท่านเต็มไปด้วยความเศร้าโศก แต่มีความมั่นคงแน่วแน่ ท่านเล่าความจริงที่ทุกคนรอคอย พระอาจารย์สุเมธไม่ได้ทำผิดอาญา แต่ท่านถูกกล่าวหาว่าปกปิดความผิด ของคนในครอบครัวที่ท่านพยายามช่วยเหลือ ท่านรู้ว่าหลานชายของตัวเอง ขายของผิดกฎหมายในเมือง แต่แทนที่จะแจ้งตำรวจ ท่านพยายามจะแก้ไขด้วยธรรมะ และช่วยให้หลานชายกลับตัวกลับใจ แต่กฎหมายไม่ยอมรับการปกปิด แม้จะด้วยเจตนาดี เมื่อชาวบ้านได้ฟังความจริง ใจของทุกคนเริ่มสบายขึ้น พระอาจารย์สุเมธไม่ใช่คนชั่ว แต่เป็นคนที่รักครอบครัวมากเกินไป จนลืมว่าบางครั้งความรัก ต้องมาพร้อมกับความเข้มงวด เจ้าอาวาสองค์ใหญ่บอกว่า พระอาจารย์จะได้รับการปล่อยตัว ภายในสองสัปดาห์ แต่ท่านจะต้องออกจากหมู่บ้าน เพื่อไปบวชที่วัดในป่าลึก และใช้เวลาสวดภาวนาไถ่บาป หมู่บ้านเงียบสงบลงอีกครั้ง แต่ความเงียบครั้งนี้แตกต่าง มันเต็มไปด้วยความเข้าใจ และความเมตตา ชาวบ้านเรียนรู้ว่า แม้แต่พระเณรที่เราเคารพ ก็เป็นมนุษย์ที่มีจุดอ่อน และการทำผิดพลาดบางครั้ง ไม่ได้เกิดจากความชั่วร้าย แต่เกิดจากความรักที่ผิดทาง สองสัปดาห์ต่อมา พระอาจารย์สุเมธกลับมาที่วัด เพื่อเก็บข้าวของส่วนตัว ก่อนจะเดินทางไปวัดในป่า ชาวบ้านหลายคนมารอส่ง พวกเขาไม่ได้มาดูความอัปยศ แต่มาแสดงความเคารพในครั้งสุดท้าย เด็กๆที่เคยเรียนธรรมกับท่าน ยื่นดอกบัวขาวให้ ผู้ใหญ่ไหว้ลาอย่างสุภาพ พระอาจารย์สุเมธมองทุกคน ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด และความขอบคุณ ท่านเอ่ยขึ้นเบาๆ ขออภัยที่ทำให้ทุกคนผิดหวัง ขอให้ทุกคนจำไว้ว่า ธรรมะจริงยิ่งกว่าตัวคนสอน อย่าให้ความผิดพลาดของข้าพเจ้า ทำลายศรัทธาในพระพุทธศาสนา หลังจากนั้นท่านก็เดินจากไป เท้าเปล่าเหยียบบนดินแดง ไม่มีกุญแจมือ แต่มีภาระแห่งความผิดบนไหล่ ขณะที่รูปร่างของท่านค่อยๆเลือนหาย ไปในป่าไผ่ลึก หมู่บ้านก็กลับสู่ความเงียบสงบ แต่ความเงียบที่มีปัญญา ทุกคนเรียนรู้บทเรียนสำคัญ ว่าการให้อภัยและการเข้าใจ สำคัญกว่าการตัดสิน และบางครั้งความผิดพลาด กลับทำให้เราเติบโตขึ้น มากกว่าความสำเร็จ วันเวลาผ่านไป เรื่องราวของพระอาจารย์สุเมธ กลายเป็นนิทานที่แม่แม่เล่าให้ลูกฟัง เพื่อสอนให้รู้ว่า คนดีอาจทำผิด แต่การทำผิดไม่ได้ทำให้เขาเป็นคนชั่ว และการให้อภัย คือคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ของมนุษย์ หมู่บ้านเล็กๆริมคลอง กลับมาเงียบสงบอีกครั้ง แต่ความเงียบนี้ เต็มไปด้วยสันติสุขและปัญญา ที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ ว่าชีวิตไม่ได้มีแค่สีขาวดำ แต่มีสีเทาที่ซับซ้อน ที่ต้องใช้ความเข้าใจ และความเมตตา ในการมองดู และนั่นคือ จุดจบของเรื่องราว ที่เริ่มต้นด้วยความตกใจ แต่จบลงด้วยความเข้าใจ และการให้อภัย ที่ทำให้ทุกคน เติบโตขึ้นในจิตใจ